แกะกาบหญ้าก็มันเวฟร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬนี่ละเด้อผู้ใดสิเอามาเฮ็ดก็เพื่อเวลาไว้จัก สองสาม ชั่วโมงได้เด้อจ้ามันบ่เอามาจอดถิ่มไว้ก็หาแนวมานั่งเฮ็ดก็ก็แก๊กๆถ่าโซวันสิแล้วเวลาโดนเติบอยู่จ้านี่น้องก็สิมาต่อสปอร์ตไลท์กับไฟเลี้ยวรีเลย์มั้งคันจำบ่ผิดนี่ก็ถ่ายไว้แต่บีบ่ทันได้ท้องพุ่นแต่มาตอนนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้แล้วเด้อเพราะว่าบีท้องนั่งบ่ได้ยืนบ่ได้เจ็บท้องคักตะกี้นั่งเฝ้าจนว่าเฮ็ดรถแล้วพุ่นแล้วบางเพิ่นก็เอาแนวทาเล็บมาทานั่งถ่าสร้างสิเฮ็ดแล้วทาเล็บแล้วบ่ดีโดนๆๆเฮ็ดพวกนี้มันใส่เวลาแต่แกะกาบก็ไปชั่วโมงนึงแล้วต้องแกะให้ดีต้องแกะระวังที่สุดว่าขาล็อกขาเกี่ยวมันหลายแห้งเจ้าเฮ็ดมาอย่างแน่นหนาแน่นอิงติงจริงก็บ่อยากรับปานใดดอกเวฟร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬแต่ส่วนมากลูกค้ามามีแต่ร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬทั้งนั้นเลยต้องรับละเฮาน่ะนะลูกค้าหลักๆก็เวฟร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬนี่ก็มี พี ซี ออก พี ซี เอ็กซ์ คึกคิกคึกคึกเกือบซุยี่ห้อจ้า จี ออนอกอโนอีก็เฮ็ดแต่เวฟนั่นละมื้อนี้เฮ็ดเกือบทุกอันจ้าหน้า พี ซี เอ็กซ์ รถหน้าคลิกไฟสปอร์ตไลท์เปลี่ยนไฟเลี้ยวรีเลย์ไฟอันตุ๊ดตุ๊ดติ๊ดอีหยังน่ะนะแล้วก็ฟงฟงไฟไฟนี่ชิกรรับเฮ็ดอยู่เด้อจ้าล่าสุดไปสมหอปั๊มน้ำยังก็อันแนวล้างรถน่ะแม่อันล้างรถหยอดเหรียญปั๊มลมปั๊มน้ำมังสีซ่อมเบิดแถวมมสนี่จะก่อนเรียนวุ่นเลยล่ะบางมือก็รับบางมือก็บ่รับเพราะว่าบางที่ลูกค้าหน้าร้านก็หลายเคียงตัดหญ้าเคียงพ่นปุ๋ยเคียงพ่นยาซ่อมพัดลมเคียงซักผ้าตู้เย็นหาเบิ่งให้เขาเจ้าเบิดในบ้านเจ้าก็ออกมาเอิ้นเอาเนาะบ่ไปเบิ่งก็จักสิว่าจังใดเทียบไปเบิ่งฮอดโทรทัศน์ <laughs> ก็สิเฮ็ดเป็นว่าสุแนวโพดอ้าวได้เฮ็ดได้ก็บอกเพิ่นว่าเฮ็ดได้อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็บอกบอกว่าเพิ่นบ่เฮ็ดบ่ได้จ้ะเที่ยก็ได้อันเอารถเขาไปแก้จักรยานหรือว่ารถมอไซค์ในบ้านออกมาซ่อมอยู่นอกพี่นก่อนก็เฮ็ดมาปีกว่าๆลูกค้าก็เริ่มรู้จักหลายแล้วแต่ตะกี้ว่าสิเปิดอันเฮ็ดอันรถเจ้าของเล่นๆหั่นนะไปถ้าปั่นรถซ่อมรถมื้อนี้รถเจ้าของจอจีฝุ่นก็ห่างอยู่บ่ทันได้ซ่อมอยู่บักหลายคันยากแต่นำรถลูกค้าเอารถรับงานต่อฟงต่อไฟแบบนี้นี่ต้องใช้เวลาโดนเลยล่ะสามชั่วโมงนัดคิวไว้ก็ดีคือกันจ้ะต้องทักหาบีเด้อเพราะว่าบางที่บีบ่ค่อยได้ทักหาชินกรเลยก็สิทักไปเพจชินกรการสร้างก็ได้ชินกรตอบเองเพราะว่าทักหาบีบางที่บ่ได้คำตอบเด้นี่บ่ค่อยได้ไปยุ่งหน้าร้านเลยบ่รู้ราคาราคาหรือว่าอีหยังนี่ก็เป็นคลิปดองที่เฮาถ่ายไว้สิบอกว่าคลิปโอ้ยเทละใบผลจ้าเดี๋ยวสิตัดมาผากสู่ผู้เจ้าฟังคักๆตรงนี้กำลังมันแล้ว <laughs> ห่อใส่แล้วแหละค่ะต่อฟอกต่อไฟบ่ต้องเป็นห่วงเด้อชินกรต่อใส่อันสายอีหยังให้อย่างดีพุ่นแหล้วเป็นหยังก่อสายรัดทอทอรัดสายไฟคืออีหยังอะล่ะจุ่มๆๆใส่กันแล้วก็ห่อให้อย่างดีนี่เฮาก็สิถอดสวิตช์ไฟเลี้ยวออกแม่นบ่ได้ภาคผิดผู้เจ้าก็บ่ต้องอันนี้เด้อบีก็ภาคเดาไปจังซั่นล่ะเอาความรู้จากบีนี่บ่ได้ดอกว่าภาคเล่นภาคหัวไปซื่อๆเฮาก็เช็คว่าเออไฟติดบ่ไฟอันลงกอกลงกาวลงโค้งบ่ผู้ใดต่อบ่เป็นนี่ลงโค้งนี่รถดับเด้อจ้าที่ข่อยฟังประสบการณ์มาว่าบาลูกค้าละบางคนมาก็ว่าเพิ่นต่อเองหรือว่าบางที่ก็ไปให้เขาเจ้าต่อให้แล้วก็แบบมันดับหรือมันหยังอะคล้ายว่าอีหยังก็มันลงโค้งต่อกาวต่อหยังลงโค้งอีหยังสักอย่างนี่ล่ะเออว่าเรื่องไฟนี่ชินกรถนัดเลยบอกเลยล่ะนี่ร้อยท่อให้พร้อมร้อยสายให้พร้อมเก็บงานให้อย่างดีพุ่นละไปอยากสิบอกราคาอยู่แต่ว่าจะจำบ่ได้คือกันว่ามันเท่าใดเพราะว่ามันตะโดนแล้วมันสิหกเดือนเจ็ดเดือนละติว่าน้องเพิ่นกลับมาเฮ็ดนำอีก สามสี่ รอบแล้วไว้หัวก็สิได้มาลงคลิปให้เพิ่น <laughs> ขอบคุณที่มาใส่บริการเด้อจ้าน้องมาหลายรอบอีหลีเด้มาเฮ็ดหลายแนวเติบอยู่เป็นโชคคือเปลี่ยนอีหยังนี่ล่ะอีกอีหยังอีกล่ะเนี่ยน้องมาดูอยู่แต่ว่าบีจำบ่ได้ความจำบีเลอะเลื่อนไปแล้ว บ่เฮ็ดตะเว้นจนว่ามืดแล้วนี่ของจนจนจนท่าเล็บจนว่าสิเบิดหม่องสิท่าแล้วของพวกนี้มันใช้เวลามันเป็นงานละเอียดฉะนั้นอย่าเร่งสร้างนะจ้ะบ่เจ้าสิได้งานบ่ละเอียด งานละเอียดนี่เอามาจอดถิ่มไว้โลดทั้งทั้งรูปทั้งบายทั้งขัดทั้งเฮ็ดให้อย่างดีพุ่นล่ะแต่คันนัดคิวมาก่อนนี่ก็สิได้ดีคือกันเพราะว่าอันสร้างก็สิหาเวลาว่างใส่น่ะนะบางที่มาบ่ได้นัดคิวอาจสิมาพ้อลูกค้าหน้าร้านก็สิเสียเวลาถ่าไปอีกโดนเติบอยู่ดิจ้ะแล้วแล้วเฮาก็เช็คคอบ่งองแงงองแงกสายติดบ่อิหยังติดบ่ผู้ใดบ่มั่นใจก็ทักถามเพจชินกรก็ได้ว่าจักบาทอันนี้เท่าใดเท่าใดจังซี่มาจ้ะเช็คราคาก่อนคันถูกใจราคาก็จังค่อยเข้ามาเฮ็ดว่าราคาสิบ่ได้ถือคือสมัยตะกี้แล้วเด้อีเฮ็ดเอาสังคม <laughs> อันนี้เฮ็ดเป็นอาชีพแล้วจ้ามีค่าน้ำค่าไฟค่านั่นค่านี่เนาะสิเป็นราคามาตรฐานนั่นล่ะจ้าก็บ่ได้ถือว่าก็แพงปานนั้นว่าเฮาอยู่บ่ได้อยู่ในเมืองบ่ได้อยู่ในมอออกนอกมอออกมานิดหน่อยเรียบร้อยเป็นไดบัดที่นี่เหลี่ยมมาบๆแสงสว่างนิรันดรรีเลย์ไฟเลี้ยวมันก็สิกระพริบแป๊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 บแม่นบ่ใช่มันกระพริบเออออกมาแต่ในเมืองพุ่นเด้คันบีจำบ่ผิดน้องก็ออกมาเฮ็ดนำหลายรอบขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาใช้บริการชินกรการช่างจ้า